สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ NT Life in Italy นะคะ คุณอยู่กับแม่นุชสะใภ้อิตาลีแห่งเมืองเวนิสนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะแม่นุชก็มาพบปะพูดคุยนะคะกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะแม่นุชจะมาพูดถึงนะคะเรื่องราวนะคะในอดีตการนะคะวันนี้แม่นุชจะมาพูดถึงนะคะเงินเดือนแรกของแม่นุชนะคะที่หลังจากจบ มหาลัยนะคะ ช่วงที่ผ่านมานะคะแม่นุชก็เห็นนะคะใน Facebook นะคะก็มีการนะคะแชร์กันนะคะเกี่ยวกับเงินเดือนแรกของคุณนั้นกี่บาทนะคะก็ เป็นการแชร์นะคะที่แม่นุชเห็นว่าน่าสนใจดีนะคะแม่นุชก็เลยนำหัวข้อนี้นะคะมาเล่าสู่กันฟังนะคะสำหรับแม่นุชนั้นเงินเดือนแรกเมื่อ 20 ปีที่แล้วนั้นเท่าไหร่กันนะคะวันนี้มาติดตามได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ เมื่อพูดถึงเงินเดือนแรกนะคะก็ต้องย้อนกลับไปเลยนะคะในช่วง น่าจะประมาณ 20 ปีที่แล้วเห็นจะได้นะคะก็ เรียกได้ว่านะคะมันนานพอสมควรเลยนะคะหลังจากที่แม่นุชจบนะคะจบมหาลัยใหม่ๆนะคะแม่นุชจำได้นะคะ ช่วงนั้นเนี่ยมีเดินหางานกับเพื่อนนะคะ 2-3 คนนะคะก็เรียกได้ว่านะคะจะมี 2 กลุ่มนะคะกลุ่มที่อยู่ในคลาสเดียวกันนะคะก็จะเฮโลกันไปนะคะแม่นุชจำได้ที่ไปสมัครเนี่ย ก็จะเป็นบริษัทแพ็คลิงก์นะคะบริษัทที่เกี่ยวกับพวก เพจเจอร์นะคะที่แบบว่าพิมพ์ดีดแล้วก็ ส่งข้อความอะไรประมาณนั้นนะคะแม่นุชจำได้ว่ามันอยู่ที่ถนนแจ้งวัฒนะนะคะก็ไปกันกับเพื่อนๆนะคะก็รวมกันไปนะคะช่วงนั้นเนี่ยเรียกได้ว่านะคะการหางานนั้นมันไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตนะคะมันไม่ได้มีFacebook หรือว่ามีอะไรที่เกี่ยวกับการหางานที่แบบง่ายดายนะคะ ถ้าแม่นุชจำไม่ผิดในสมัยนั้นเนี่ยมันมีเป็นสมุดหนังสือนะคะก็คือเหมือนเป็นแบบ หนังสือจัดหางานนะคะก็คือต้องไปซื้อเอาที่ร้านหนังสือนั่นเองนะคะซึ่งแม่นุชก็ซื้อมาหลายเล่มเหมือนกันมันก็จะเขียนว่ารับสมัครงานที่นั่นที่นี้ที่นู้นที่นั้น เราก็ไปตามนั้นนะคะไม่ได้ว่ามีอีเมลส่งอะไรแบบนั้นนะก็คือ walk in ไปเลยนะคะ แม่นุชจำได้นะคะการสมัครงานของแม่นุชแม่นุชก็เดินหางานดะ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 ไปเลยนะคะเส้นไหนนะคะวันนี้จะไปเส้นไหนนะคะรามคำแหงอะไรไปเลยนะคะไม่มีจุดหมายปลายทางนะคะตอนนั้น แม่นุชจำได้นะคะแม่นุชก็เดินไล่ไปนะคะบริษัทอะไรที่แลว่าน่าสนใจแล้วว่าเอ้ยอยากสมัครอะไรเงี้ยก็เดินเข้าไปนะคะขอเขากรอกใบสมัครนะคะบางบริษัทก็บอกว่าไม่มีนโยบายในการรับคนณช่วงนั้นนะคะก็แต่เราก็แบบเอ้ยขอกรอกไว้ก่อนอะไรประมาณนี้ก็เรียกได้ว่าหลังจากจบงานนะคะก็เดินหางานกันนะคะก็ไปตามถนนลาดพร้าวนะคะเข้าไปในเมืองบ้างอะไรบ้างนะคะก็เรียกได้ว่า เป็นอะไรที่นะคะสำหรับเด็กนักเรียนจบใหม่นะคะเป็นอะไรที่ยากยากมากๆเลยนะแม่นุชก็เดินหานะคะทุกวันทุกวันนะคะทำแบบนี้ทุกวันทุกวันเลยนะก็เรียกได้ว่ามัน มันเป็นอะไรที่แบบเหนื่อยนะคะในสมัยนั้นนะคะแล้วก็การเดินทางในกรุงเทพนะคะก็เรียกได้ว่านะคะก็ต้องนั่งรถนั่นต่อรถนี่นะคะกว่าจะเจอจุดหมายนะคะแต่ว่าเราไปกับเพื่อนนะคะก็แบบเฮโลกันไปมันก็สนุกดีนะคะเพื่อนๆบางคนก็โอเคได้งานบริษัทนั้นบางคนก็ได้งานบริษัทนี้อะไรประมาณนี้นะคะแต่ใครที่ยังไม่ได้งานก็โอเคอ่ะเดินหน้ากันต่อไปนะคะก็เป็นประมาณนี้นะคะ ทีนี้หลังจากที่หางานอยู่พักใหญ่นะคะก็ไม่ได้งานสักทีหนึ่งเนี่ยมนุษย์ก็ พี่สาวของแม่นุชนะคะก็บอกว่ามาสมัครงานที่บริษัท ที่เขาทำอยู่ไหมอะไรประมาณนี้ซึ่งตรงนั้นเขาก็ต้องการนะคะผู้ช่วยเลขานุการนะคะก็เป็นตรงกับสายงานที่แม่นุชจบมาพอดีนะคะก็อยากที่จะได้งานเกี่ยวกับพวกแอดมินหรืองานในออฟฟิศอะไรประมาณนั้นนะคะก็ ตรงส่วนนี้เนี่ยเขาก็เปิดรับสมัครนะคะแม่นุชก็เลยโอเคเข้าไปอันนี้ก็คือต้องเรียกได้ว่าแอบมีเส้นสายนิดนึงนะคะ ก็ต้องบอกเลยนะเพราะว่า เด็กจบใหม่นะคะการที่เราจะเข้าไปบริษัทไหนบริษัทหนึ่งเนี่ยมันยากมากๆเลยนะคะบางบริษัทเนี่ยเขาก็บอกว่าจะต้องการประสบการณ์นะคะฉันต้องการคนมีประสบการณ์เราก็แบบว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเราเพิ่งจบมาใหม่เราไม่ให้ประสบการณ์เราเราจะไปหาประสบการณ์ที่ไหนอะไรประมาณนี้นะ ก็เหนื่อยนะคะเป็นอะไรที่เหนื่อยมากนะคะในสมัยก่อนก็เรียกได้ว่ามันไม่ได้ง่ายดายเหมือนสมัยนี้นะคะสมัยนี้ก็แบบว่าดูอินเทอร์เน็ตนะคะส่งเรซูเม่แบบอย่างนี้เลยนะคะก็บริษัทไหนอยากสนใจเราเรียกเราสัมภาษณ์ก็ถึงจะโทรมานะคะแต่สมัยนั้นนี่คือแบบว่าต้องปริ้น เรซูเม่ออกมานะคะเป็นกระดาษแล้วก็เดินไปสมัครตามที่ต่างๆนะคะอันนี้ก็คือเมื่อ20ปีที่แล้วนั้นเป็นแบบนี้นะคะทีนี้เงินเดือนแรกของมนุษย์ที่มนุษย์ได้รับเนี่ยถ้ามนุษย์จำไม่ผิดเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 5,600 นะคะ 5,600 5,700 ประมาณนั้นนะคะซึ่งก็ เป็นองค์กรใหญ่นะคะเป็นองค์กรใหญ่แล้วก็ มีสวัสดิการอะไรต่างๆให้นะคะมีชุดยูนิฟอร์มมีอาหารอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งมนุษย์ก็ทำอยู่ที่นั่นเนี่ยประมาณ6เดือนนะคะ6เดือนเราก็ออกนะคะเพื่อที่จะไปหาประสบการณ์ที่อื่นนะคะก็ไปสมัครงานที่อื่นสมัครงานโรงแรมนะคะเป็น reception อะไรประมาณนี้นะคะก็คือเราอยากที่จะหาประสบการณ์ในได้หลายๆส่วนนะคะว่าเราชอบแบบไหนกันแน่นะคะแต่หลักๆของมนุษย์เลยเนี่ยก็คือจะอยู่ในออฟฟิศแล้วก็ เป็นเหมือนแบบธุรการแอดมินเลขานุการนะคะก็เป็นงานในสายงานที่แม่นุชจบมานะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสิ่งที่ มนุษย์เรียนมากับสิ่งที่เราชอบเนี่ยมันอาจจะแบบขัดแย้งกันบ้างอะไรบ้างนะคะเพราะว่าบางคนแบบว่าเรียนมา เพื่อสายอาชีพนะคะแต่ว่าบางครั้งเราไม่ได้ชอบสิ่งนี้นะคะแต่ว่าสิ่งที่เราชอบมันอาจจะไม่สามารถเลี้ยงชีวิตเราได้อะไรประมาณนี้นะคะก็โอเคก็ต้องดำเนินไป ทางเส้นทางนี้นะคะก็อยู่ในทางแบบ พนักงานออฟฟิศอะไรประมาณนี้นะ ส่วนหลังจากนั้นเนี่ยแม่นุชก็ไปทำงานที่ reception ที่โรงแรมนะคะที่โรงแรมถ้าแม่นุชจำไม่ผิดเนี่ยอยู่ถนน โรงแรมเอเชียนะคะโรงแรมเอเชียเพราะฉะนั้นก็อยู่ไม่นานเหมือนกันนะประมาณ6เดือนก็ออกนะคะซึ่งเหมือนแบบเป็นการที่แบบเราเปลี่ยนงานเพื่อที่จะหาประสบการณ์ใหม่ๆนะคะว่าเราชอบสิ่งไหนเราชอบอะไรนะคะแต่ตอนนั้นเนี่ยย้อนกลับมาในส่วนของเงินเดือน 5,600 เนี่ย ถามว่าตอนนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้างนะคะตอนนั้นเนี่ยแม่นุชอยู่กับพี่สาวนะก็เรียกได้ว่า รับผิดชอบเกี่ยวกับค่าไฟหรือค่าส่วนกลางเท่านั้นเองนะคะซึ่งพี่สาวก็ให้เรารับ ผิดชอบส่วนหนึ่งนะคะก็เรียกได้ว่าให้มีหน้าที่รับผิดชอบบ้างอะไรบ้างนะคะทั้งนี้นั้นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพี่สาวก็เป็นคนแบบซื้อของเข้าบ้านอะไรประมาณนั้นนะคะส่วนเราเนี่ย เงิน 5,000 ถามว่า ตอนนั้นเยอะไหมนะคะหลังจากที่จบใหม่เรารู้สึกว่ามันก็เยอะนะมันก็เยอะมากแล้วก็ทำอะไรได้หลายอย่างนะคะแต่ตอนนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้ มี plan ว่าเราจะเก็บเงินหรืออะไรนะก็ซื้อนะ <laughs> มันเหมือนแบบเราเก็บกดหลังจากที่เราทำงานนะคะเราเรียนมานะเราไม่ได้แบบเอ้ยมีนั่นมีนี่ในสิ่งที่เราอยากมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อนู่นนะคะก็เป็นช่วงชีวิต เริ่มวัยเริ่มทำงานนะคะหลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนงานนะคะหลังจากที่แบบ จบจากในส่วนของผู้ช่วยเลขานุการนะคะเราก็ไปสมัครงานที่อื่นนะคะเราก็เป็นแบบนี้นะคะเรื่อยไปนะประมาณเป็นอย่างเงี้ยอยู่ประมาณ 2-3 ปีนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นการฝึกเป็นการหาประสบการณ์แบบนั่นแบบนี้นะคะแบบว่าเอ้ยเราชอบแบบไหนเราอยากทำแบบไหนมากกว่านะคะสิ่งไหนที่มันถูกใจเรานะคะก็เรียกได้ว่า เมื่อย้อนกลับไปนะคะแม่นุชก็มองว่า โอกาสในการหางานที่เมืองไทยในการเปลี่ยนงานนะคะมันง่ายมากๆเลยนะคะแต่ว่า อยู่ที่ต่างประเทศนะคะก็เรียกได้ว่าการเปลี่ยนงานนั้นมันเป็นอะไรที่ ไม่นิยมนะคะสำหรับคนที่นี่นะคะอย่างเช่นบางคนอาจจะทำงานที่บริษัทนี้นะคะก็ตั้งแต่10ปีที่แล้ว20ปีที่แล้ว30ปีที่แล้วบางทีทำจนเกษียณก็มีนะคะก็คือที่เนี่ยเขาไม่ได้ มีแบบ คือมีงานทำก็คือจบเขาก็ไม่ได้คิดว่าเฮ้ยฉันจะต้องแบบว่า เปลี่ยนหรืออะไรมากมายนะคะเพราะว่ามันยุ่งยากเกี่ยวกับเรื่องภาษีเรื่องอะไรต่างๆนานาด้วยนะคะอันนี้ก็คือแบบ เหตุผลนะคะว่าทำไมคนต่างประเทศเขาก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนงานกันนะคะหรือว่า ชีวิตของคนคนหนึ่งถ้าเกิดไปถามดูเนี่ยเรียกได้ว่าอาจจะเปลี่ยนงานแค่ 2-3 ครั้งเท่านั้นเองนะแบบทุก10ปีอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนแบบแม่นุชทุก6เดือนอะไรอย่างเงี้ยก็เรียกได้ว่ามันน้อยมากๆเลยนะสำหรับที่ต่างแดนนะคะ ทีนี้นั้นนะคะแม่นุชก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าในอดีตนะคะเกี่ยวกับการหางานนะคะการมีประสบการณ์หลังจากที่เรียนจบนั้นนะคะก็เรียกได้ว่ามันแตกต่างกับ ชีวิตในช่วงนี้มากๆเลยนะสำหรับชีวิตเด็กจบใหม่ณปัจจุบันนะคะก็เรียกได้ว่าน่าจะได้เงินเดือนแบบ 18,000 ถึง 20,000 กันแล้วนะก็มัน ขั้นพื้นฐานของเงินเดือนมันต่างกันนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับบริษัทด้วยนะบริษัทที่เราไปทำเนี่ย บางทีเขาเป็นองค์กรที่แบบว่า ต้องขึ้นกับองค์กรหมายถึงว่า มีชาร์ตขององค์กรว่าโอเคคุณทำตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ได้เงินเดือนเท่าไหร่อะไรประมาณนั้นมันมีแบบว่า ฐานของเงินเดือนของเขาอยู่แล้วนะคะก็ไม่ได้แบบมีตายตัว ถ้าเกิดว่าเรารับได้ตรงนั้นเราก็โอเคก็ทำงานไปนะคะแต่ถ้าเกิดรับไม่ได้เราก็โอเคย้ายไปในที่ที่แบบได้เงินเดือนที่เราพอใจนะคะแล้วก็เราโอเคกับการทำงานนู่นนี่นั่นนะ ทีนี้เนี่ยไอ้บริษัทแรกที่แม่นุชทำเนี่ย มันอยู่ใกล้บ้านนะคะก็เรียกว่านั่งรถแค่ต่อเดียวก็สามารถที่จะเดินทางมาถึงที่ทำงานแล้วนะก็เรียกได้ว่าการเดินทางนั้นในตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องดิ้นรนมากนะคะแต่ว่าในปัจจุบันนะคะแม้แต่ว่าอยู่ห่างจากตัวเมืองนะจะเรียกว่ายังไงดีอยู่นอกชานเมืองนะคะคือช่วงนั้นที่แม่นุชทำงานนะอยู่บางกะปินะคะเพื่อนๆบางกะปิเมื่อ20ปีที่แล้วก็เรียกได้ว่าชานเมือง มันก็ไม่เชิงแบบชานซะทีเดียวนะคะก็เรียกได้ว่า ชานนิดนึงนั่นแหละนะเพราะว่าใจกลางเมืองเนี่ยมันอยู่แถวแบบสีลมแถวสุขุมวิทอะไรประมาณนั้นนะซึ่งบางกะปิก็เรียกได้ว่าไกลออกมานะ แต่ณปัจจุบันนี้ตรงส่วนของ บางกะปินั้นก็เรียกได้ว่าเป็นใจกลางเมืองไปแล้วนะเพราะว่าชานเมืองเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของมีนบุรีหนองจอกไปแล้วนะก็เรียกได้ว่าเมืองเนี่ยมันขยายออกไปมากๆเลยนะก็และนี่นะคะก็เป็นชีวิตนะคะหลังจากเรียนจบนะคะของแม่นุชนะ ที่เมืองไทยนะคะว่าเงินเดือนแรกที่เราได้รับนั้น เท่าไหร่กันนะคะบางคนแบบว่าจบแบบมาได้เงินเดือน 20,000 30,000 เลยนะแม่นุชก็ดีใจด้วยนะสิ่งที่แม่นุชผ่านมานั้นก็เรียกได้ว่านะก็ไต่ขึ้นมาเป็นลำดับนะเริ่มจากแบบโอ้โห เรียราดติดดินเลยนะก็ไต่ค่อยๆไต่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะก็เรียกได้ว่าไปอย่างมีสเต็ปนะคะไม่ได้แบบว่าโอ้โห จบมาปุ๊บได้เงินเดือนแบบเป็นหมื่นเลยอะไรประมาณนี้นะก็เรียกได้ว่าชีวิต การนะคะเป็นอยู่ของเรานะคะก็ ค่อยๆเปลี่ยนขึ้นมาเป็นระดับลำดับนะคะก็สั่งสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะคะเราก็ได้ประสบการณ์นะคะแล้วก็พอเวลาเราแบบโอเคไปสมัครงานที่ใหม่อะไรประมาณนี้เรามีวุฒิภาวะพอเรามีประสบการณ์นะมากพอนะคะก็สามารถที่จะเรียกเงินเดือนนะคะขึ้นไปได้นะคะตามลำดับนั่นเองนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะแม่นุชก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับเงินเดือนแรกในชีวิตของเรานะคะว่าเท่าไหร่กันนะคะกับชีวิต <laughs> แม่นุชนะนี่ที่อยู่ในเมืองไทยเนาะก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะแม่นุชก็ อยากที่จะมาพูดคุยกันนะคะอยากที่จะมาอัปเดตมา ทักทายเพื่อนๆนะคะก็พยายามที่จะแบบหาหัวข้อนะคะมาพูดคุยกันให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะวันนี้เนี่ยแม่นุชก็ขอบคุณนะคะที่ทุกๆคนที่ติดตามรับชมกันส่วนใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เนี่ยให้ช่อง NT Life in Italy ให้แม่นุชด้วยนะคะซึ่งแม่นุชนะคะก็ใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศอิตาลีนะคะเมืองเวนิสนั่นเองค่ะส่วนใครที่ใช้ Facebook นะคะเราอยากที่จะติดตามชีวิตส่วนตัวนะคะเรียกได้ว่าเป็นชีวิตส่วนตัวแล้วกันนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปค้นหากันได้นะคะในช่องในชื่อเพจนะคะว่าแม่นุชสะใภ้อิตาลีแห่งเมืองเวนิสนะคะในเพจนั้นเนี่ยก็จะเป็น เรื่องราวจิปาถะนะคะก็จะเป็นโพสต์เล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้นะคะเป็นเกี่ยวกับเรื่องราว ของชีวิตส่วนตัวแม่นุชเองนะคะก็จะลง ข้อมูลลงเอาไว้นะคะในเพจนั่นเองค่ะแล้วก็มีแบบว่าวิดีโอ ไลฟ์อะไรต่างๆนานาที่เป็นแบบ ไม่ได้เป็นทางการมานะคะอาจจะแบบไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี้แล้วก็ไลฟ์ลงไปในวิดีโอนะคะเพื่อนๆก็สามารถติดตามได้เช่นกันนะคะเอาเป็นว่าในคลิปวิดีโอนี้นะคะแม่นุชก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ